You know I do it for the ladies ถึงไม่ชาเพลงฮิตเราจะแพ้ chaotic ถึงไม่ดังก็ไม่เป็นไรก็ I ain't worry about it แต่เซ็งเวลาเธอบอกก็อยู่เราห่างกัน ถึงแม้ฉันเป็นอิวสเล็กแต่งี่เง่าเป็นบางวัน เช้าฉันรู้ว่าเธอต้องไปโรงเรียน พอไม่เจอกันเราก็ได้แต่เที่ยง
เดินตามมาลูกพี่ อันนี้เราจะมาบ้านร้าง บางสะเลนะครับ สายจะร้างไปนานแล้ว
มีคนอยู่ด้วย มา เฮีย
มาแต่ว่า
แม่งจ้องตาเลย จ้องตาเป็นมัน อืมขู่แล้ว เสียงขู่มาแล้ว
ตามแล้ว ตาม
เดินตามแล้ว นี่แล้วบ้านร้างบางสะเลมึงอะ
ดุมากเลยบ้านร้างนี้
ดุมาก
ร้านหมายังดุเลย
ไอ้ที่มึงไปเดินไปดูอะบ้านดุมากบ้านนี้
ไปไหน
ผีดุผีดุ
เมืองนอกไม่มีนะรถอย่างนี้ เขามีแต่ว่าเขาจะมีรถเล็กๆ อันนี้คนไทยออกแบบนะเนี่ย ถ่ายอะไรครับ
อะแหลงฟิล์ม
แหลงฟิล์มหมดเนี่ย วันนี้วันนี้ดีมากทุกคนมาช่วยทำให้บ้านครูนี่ดูสนอมขึ้นเยอะเลยนะ วันที่เก้าครูจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ถ้าใครจะมาช่วยล้างถ้วยล้างจานก็กินอาหารเหลือๆก็คงพอมี ไม่ใช่อาหารเดนนะ อาหารเขายังกินไม่หมด
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนเหมือนถ้าเดนคือเขากินแล้วมันไม่หมด แต่หมายความว่าอันนี้มันเหลือในหม้อ ที่เขาตักไปกินแล้วมันยังไม่ได้ตักนะ เข้าใจเลยอ่ะอันนี้อันนี้ไม่มาเข้าเด่นชัยหายไปแล้วเนี่ย
เดินชัยไปเกี่ยวข้าวครับ
วันนี้คืออะแหลงฟีล์ม จัดจำหน่าย บางไส้
Food Fish Automatic เครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติ เอออันนี้นะครับ นี่ผมผมมาทำงานอยู่บ้านอาจารย์หน่วย พอแล้ว คิดไม่ออกไม่ใช่อะไรหรอก มึงก็เล่นมั่งมาให้แต่กูเล่นคนเดียว อย่าเออกูคิดไม่ออกคิด พอแล้วบอสพอแล้ว พอแล้ว